เบอร์ไหนก็ดีทั้งนั้น ถ้าไม่ซื้อเสียงขายสิทธิ์ เพราะถ้าซื้อเสียงขายสิทธิ์เสียแล้ว จะได้เบอร์ไหนเข้ามา ประเทศชาติบ้านเมืองก็ล่มจมไม่แพ้กัน เพราะสาระสำคัญของการเมือง มันอยู่ที่การได้อำนาจมานั้น ได้มาด้วยบริสุทธิ์ผุดผ่องเพียงไหน ถ้าได้มาด้วยการใช้เงินซื้อลงทุนไปก่อน เพื่อหวังถอนทุนคืนทีหลัง มันก็คงจะดีไปกว่าเอาปืนปล้นเพียงนิดเดียวเท่านั้นครับ